สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับ รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องชาวเลาะมาเลาะทั้งอำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ พี่น้องนะครับ มาเบิ่งคอกงัวแดงงามๆนะครับ นี่ สีเข้มจัดเบิดสุดโตนะครับ อยู่กับเจ้าของคอกพอดีเลยนะครับ สวัสดีครับอ้าย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ค่ะ ชื่อ
เป็นตำรวจเกษียณแล้วครับ ร้อยตำรวจเอกทวีศักดิ์ นิยมสุข
โอ้ เป็นตำรวจเกษียณ เกษียณได้จักปีแล้ว
เข้าปีที่ 2 พอดีครับ กันสิ้นกันยานี่ 2 ปีเต็มครับ
ตะกี้เฮ็ดงานอยู่
เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯครับ อยู่กองบังคับการตำรวจจราจร
โอ้ อยู่พุ้นเลยบ่
ครับ
อยู่ตั้งแต่
อยู่ตั้งแต่บรรจุใหม่ๆครับ
จนเกษียณเลย
จนเกษียณ
คือบ่ได้ย้ายกลับมาบ้านเฮานี่
ก็บ่ย้ายซื่อๆครับ
บ่ย้าย
เพราะว่าอยู่กรุงเทพฯมันก็สะดวกสบาย
โอ้ มันสะดวกสบายแม่นบ่
ครับ การอยู่การกิน ตอนทำงานอยู่ผมก็แล่นมอเตอร์ไซค์รับจ้างได้นะ
ฮะ
แล่นวินพร้อม
เป็นตำรวจนำ
ครับ
นอกเวลาราชการก็ไปแล่นวิน
เลิกงานแล้วก็ไปแล่นวิน เฮ็ดงานอยู่แผนกธุรการนะอยู่
ครับ
บก.
โอ้ เป็นรายได้เสริมบ่
ครับ เป็นรายได้เสริม เดือนหนึ่งก็เสาร์อาทิตย์ก็ได้มื้อละเป็นพันอยู่เด้ แล่นวินมอเตอร์ไซค์ก็ได้
โอ้
วันธรรมดาก็เลิกงานไป 4 โมงครึ่งนี่ก็แล่นฮอดประมาณ 2 ทุ่มนี่ คนมันเบิดแล้วก็
ครับ
ได้ประมาณ 300 400 นะ
300 400 ครับ เป็นค่าใช้จ่ายวันไป
ครับ เนาะ ค่าข้าวค่าหยังไปนะครับ
โอ้ เงินเดือนเหลือเต็มที่นี่นะ
เงินเดือนบ่มีดอกครับ เอายืมมาส่งลูกเรียนเบิด
เงินเดือนยืมมาส่งลูกเรียนเบิด
ครับ
พอเกษียณปุ๊บ กลับมาอยู่บ้านปั๊บเลยบ่นี่
เกษียณมาก็ได้ประมาณเกือบปีแล้วจั่งมาอยู่บ้าน
โอ้ เกือบปี
ครับ
เอาแสดงว่าครอบครัว ตอนนี้ยังอยู่กรุงเทพฯก็มีบ่
บ่ครับ อยู่นี่ อยู่นี่ กลับมา อยู่กรุงเทพฯมีแต่ลูกสาว
อ๋อ มีแต่ลูกสาวหลังจากเกษียณมาแล้วประมาณเท่าไหร่นะ
ครับ ประมาณเกือบปีแหละผมก็มา
ประมาณเกือบปีจะกลับมาอยู่กุดข้าวปุ้น
ครับ เกือบประมาณ 7-8 เดือนบ่
แล้วเฮ็ดจั่งใดคือได้มาเลี้ยงงัวแนวนี้
ไอ้งัวนี่ตอนแรกซื้อให้เขาเลี้ยง ตอนสมัยงัวมันแพงๆ
โอ้
ซื้อให้เขาเลี้ยงแบบแบ่งกัน
ตอนเป็นตำรวจนั่น
ครับ
กะซื้อให้
ประมาณก่อนสิเกษียณประมาณ 5-6 ปีนี่ล่ะ
เออ เออ เออ
ซื้อแม่มันสี่ห้าแม่บ่ให้เขาเลี้ยง
ซื้องัวแม่
ครับ งัวแม่เลี้ยงว่าเอา
สี่ห้า
แม่ เออ ว่าแบ่งกัน
เออ ให้เขาเลี้ยงแล้วแบ่งลูกกัน
ครับ ตอนนั้นงัวมันแพง
ครับ แม่ละเท่าไหร่ซื้อนั่น
นี่แม่สองแม่นี่แม่ละ 40,000 นี่
นี่
ตอนเป็นสาว
ยังอยู่เลยแม่นบ่นี่
นี่ละ นี่ขายบ่ได้ติดมือ
งัวสาว
ครับ
จักเดือนตอนเฮาซื้อนั่น
ตอนซื้อมามันบ่ทันได้ผสมเด้
สมบ่ทันได้
ก็สิสงสัยประมาณนี่ล่ะ ใหญ่กว่านี้จักหน่อย
เป็นงัวนางนี่ล่ะเนาะ
ครับ นี่ ประมาณตัวเนี้ย
ตัวละ 40,000
ครับ ตัวละ 40,000 สมัยตะกี้
ซื้อห้าแม่ก็ประมาณ 200,000 ติซั่น
ครับ ประมาณนั้นล่ะ
ประมาณ 200,000
ครับ เลี้ยงแล้วก็แบ่งกันมาบาดนี้ก็
อันนี้แบ่งมาแล้วแม่นบ่นี่
แบ่งมาแล้วก็ได้มาสามแม่กับลูกสองโต
ได้มาสามแม่กับลูกสองโต
ก็ขายได้เงิน 30,000 บ่ ขายได้เงิน 58,000 ขายลูกมันตอนนั้น
ขายตอนที่เขาให้เขาเลี้ยงกันบ่
ครับ ก็เขาเอาไป 28,000
เออ เฮาเหลืออยู่ 30,000
เหลืออยู่ 30,000
ก็ซื้องัว
ก็แบ่งลูกมาบาดนี้ แบ่งกันมาบาดนี้
ซื้องัวประมาณ 200,000 เลยแม่นบ่
ประมาณนั้นน่ะ
ก็เหลืออยู่แสนกว่าบาท
ขาดทุนอย่างเดียว
พอพูดถึงขาดก็บ่ขาดว่า เพราะงัวเฮายังเหลืออยู่เต็มคอกนี่ตอนนี้นี่ นี่
เหลืออยู่เต็มคอกนี่ก็คือ ที่งัวเดิมๆ มันก็มันมาออกลูกกับผมนี่สองตัว ผมเลี้ยงไว้
เนี่ย โอ้ มาออกลูกอยู่นี่สองตัว
ครับ ก็แม่นั่นก็ นั่นน่ะแม่สาวน้อยนั่นก็ลูกตัวนี้
นี่ นี่ นี่
ฮะ ลูกตัวนี้
ลูกตัวนี้เนาะ ลูกตัว 40,000 นี่
ครับ บาดนี้ก็เขาติดมา ก็มีอีกแม่หนึ่ง ผมขายไป ขายได้ 17,000 แม่กับลูก แต่มันเป็นงัวสีขาว
อ๋อ งัวขาวซื้อมาเท่าใดตอนนั้นนะแม่นั่นน่ะ
ครับ แม่น่ะมันก็เป็นลูกของตัวหนึ่งอีก
โอ้ เป็นลูกงัวเฮา
ครับ
ขายไป 17,000
ขายไป 17,000
มองไวๆ นี่บ่ 17,000 นี่
โอ้ ดนแล้วเด้ เป็นปีแล้วมั้ง
โอ้ เป็นปีแล้ว
ก่อนงัวมันสิถืกคักๆ นี่ล่ะ
เออ ว่างัวมันก็ลงราคานี่ล่ะเนาะ
ครับ ก่อนงัวสิลงคักๆ นี่
แม่ลูก 17,000 ขายตอนนั้นได้ 30,000 ได้อีก 17,000 เป็น 47,000
47,000
เหลืออยู่ 150,000 กว่า
ตีไปตัวนี้นี่ มัน 80,000 แม่นบ่ล่ะ แม่ละ 40,000
สองแม่นี่ 80,000 นี่ 80,000
มันก็เป็นแสนกว่าบาท
อันนั้นคิดจังใดคือซื้องัวมาให้เขาเลี้ยง
มันคิดว่าเกษียณมา
ครับ
ก็สิมาเลี้ยงงัว คิดว่ามันก็สิ มันก็คือสิไปได้อยู่นั่นนะ
เออ ราคามันก็จะเป็นราคา ครับ คือ
บัดนี้มันลง ราคามันลงหลายทีละครับบัดนี้ เบิด
มันบ่คือเฮาคิดไว้ตอน
ครับ
ตอนเฮาซื้อ
ตอนนั้น ตอนซื้อมาน่ะ มันงัวมันก็ราคามันก็ดีแม่นบ่ล่ะ
เออ เออ
ก็ว่ามัน เฮาซื้อมาก็สิขายลูก เลี้ยงลูกขายจังซี่นะ ผมคิดไว้จังซั่น กะว่าสี่แม่นี่ สมมุติว่า ปีละลูกละลูกจังซี่
ครับ
มันก็สิขายลูก มันก็สิค่อยทยอยออก ทยอยออก ผมคิดจังซั่นนะ
ขี้หมูขี้หมาขายลูกมันก็ได้ตัวละจัก 20,000 25,000
ครับ ตัวละ 17,000 18,000 20,000 จังซี่นะ งัวมันแพงเนาะ
ครับ
บาดนี้มันบ่ได้ติละบาดนี้ นี่แม่กับลูกจังซี่เอานี่
เขาให้จักบาทนี่ มีคนมาเบิ่ง
ผมบ่ได้ว่าสิขายนะ
บ่ได้ว่าสิขายเนาะ
เพราะว่าลูกมันก็ลูกแม่ลูก ไอ้นี่ลูกแม่สองตัวนี่
ครับ
นี่พ่อมันตัวนี้ล่ะนี่ ตัวนี้ล่ะผสม
โอ้ นี่พ่อพันธุ์บ่นี่
ตัวนี้
พ่อพันธุ์ตัวนี้ซื้อมาบ่
ครับ ตัวนี้ซื้อมา 28,000 แต่น้อยๆ แต่ซ้ำนี่
โอ้
นี่ล่ะ แต่ซ้ำนี่ล่ะ น้อยกว่านี้ซ้ำนี่
ซื้อมาแต่ประมาณ 7-8 เดือนนี่มั้งเนาะนี่เนาะ
ตอนผมซื้อมาประมาณ งัวประมาณ 7-8 เดือนนั่นล่ะ งัวมันแพง
24,000 ว่าติ
28,000
8
ครับ
ซุมื้อนี้มีคนมาให้ราคาอยู่บ่นี่
เขามาให้นี่ 28,000 ให้ส่ำทุน ผมเลี้ยงมาปีที่ 3 แล้วนี่
เลี้ยงมา 3 ปีให้ 28,000 ส่ำทุน
ครับ
ป๊าด เบิ่งติล่ะพี่น้อง
ตัวนั้นซื้อมา 14,000 เขาให้ 12,000
ใส
น่ะ
นี่บ่
ครับ นั่นๆๆ บักเถิกน้อย
บักเถิกน้อยนี่
ลูกบัก KF68 นี่
ซื้อมาโดนแล้วบ่นี่
สิพอปีแล้วได้ เขาออกหลังประมาณพฤศจิกาผมซื้อมา พฤศจิกาปีแล้ว
จนจะชนพฤศจิกาแล้วเนาะนี่
ครับ
ซื้อมา 14,000
ครับ เขาให้ 12,000
เขาให้ 12,000
ครับ
กำไร
กำไรลอดพื้นไป 2,000
โอ้ย เฮาก็หวังไว้ว่าตอนบ่ทันเกษียณน่ะเนาะ
ครับ
เฮาก็กะว่าซื้องัวมาไว้ มาเลี้ยง
คิดว่าสิเลี้ยงเล่นๆ ไปนะ
พอเฮาเกษียณมาก็มาเลี้ยงเล่นๆ พอได้ขายลูกจักตัวละ 15,000 20,000 จังซี่
ครับ คิดจังซั่น ผมก็คิดจังซั่นล่ะ
มันบ่เป็นคือคิดคือหวังเนาะ บัดนี้เนาะ แล้วเฮ็ดจังได๋บัดนี้ งัวที่เหลืออยู่เฮ็ดจังได๋บัดนี้
งัวนี่บ่ ก็สิเลี้ยงไว้เรื่อยๆ ซะก่อนตั๊ว
เลี้ยงเองบ่
เพราะว่าผมปลูกหญ้าไว้นี่
โอ้ ปลูกหญ้าไว้หลายบ่นี่
ก็จังไปเบิ่งติล่ะครับ ไปลองเบิ่ง ไปเบิ่ง
เป็นหญ้าในบ่หรือหญ้าหยัง
หญ้าซิกแนลกับหญ้าในกับหลงซุปเปอร์
โอ้ หลงซุปเปอร์ โอ้ ปลูกหญ้าไว้หลายเลย
ครับ
ตัดเองบ่
ตัดเองครับ
เช้าแลง
ผมสิตัดแต่ยามมื้อเช้า
ตัดแต่ยามมื้อเช้า
ตัดเทื่อเดียวให้มันกินเช้ากินแลง
อ๋อ เผื่อแลงนำ
ครับ
ก็ยังดีที่ซื้อมาช่วงแพงแล้ว มันบ่เป็นราคาคือเฮาหวังไว้
ครับ
ก็บ่ได้ขายถิ่มขายทุ่ม
ครับ
ลางคน
มันขายบ่ได้
<laughs>
เพราะว่าอันหญ้าผมก็มีพร้อมแล้ว ผมก็เลี้ยงไปเล่นๆ ไป
เออ
เพื่อมันอาจมันสิขยับจักหน่อยนะ
เกิดมันเป็นลูกตัวเมียมา เฮาก็เก็บไว้เป็นแนวเป็นหยังต่อไป
นี่มันก็ลูกตัวแม่สามตัวแล้วนี่
เออ นั่นน่ะ อีก 2-3 ปีมันก็สิบ่มีหม่องไว้ตั๊วในคอกนี่ เกิดเฮาบ่ทันได้ขายออก
ก็สิ
เดี๋ยวแม่มันก็ออกลูกมาอีกนั่น
แม่มันก็บ่ทันได้ผสมอยู่ เพราะว่าผมก็บ่ฮู้ว่ามันขึ้นยามใดนะ
โอ้ แต่ว่าก็มี เฮาก็มีตัวเถิกอยู่เด้
ก็มีตัวเถิกแล้ว ผมบ่ได้ขังรวมกัน ผมย้านตัวเถิกมันทับขาหักขาห่านไปนะ
โอ้ บ่ได้ขังรวมกันไว้
ครับ
แสดงว่าต้องเห็นมันขึ้นก่อนแม่นบ่
ครับ
มัน เฮาจังจับใส่กันแม่นบ่
ผมก็บ่ฮู้ว่ามันขึ้นหรือบ่ขึ้นนะ บ่ได้สังเกตจักเทื่อ
เอาแล้วเฮ็ดจังไดจะผสมมันจะเฮ็ดจังไดบัดนี้
ก็ผมคิดว่าหน้านี่ ผมปลูกข้าวไว้ 2 ไฮ่นั่น เดี๋ยวผมสิล้อมนี่ ล้อมผมสิปล่อยลงพุ้น
แล้วเข้าแม่นบ่ ก็ปล่อยออกไปอยู่นำกัน
เพราะว่าผมสิล้อมหญ้าผมไว้
เออ นั่นล่ะ
ครับ ผมก็สิปล่อยลงพุ้น
ปล่อยให้มันไปหากินนำกัน
ครับ ปล่อยให้ไปหากินนำกัน
มันขึ้น มันก็ทับกันเอง
ครับ
เลี้ยงคืองัวกระโดนชาวบ้านน่ะนะ
ครับ ครับ ตัดหญ้าให้มันกินยามแลงนะ
โอ้ นี่ โอ้ เก่งเก่งเก่งอยู่นี่ ขนาดคนบ่เคยเลี้ยงงัว บ่เคยตัดหญ้า เบิ่งทีละนู่น ตัดมื้อละจักสอบแล้วนะ
ก็ คันใส่เข่งนี่ก็หกเข่ง
หกเข่ง
ครับ
ป๊าด
หกเข่งเนี่ยกับสอบประมาณสามสี่สอบ
ใครอยู่เฮามีหญ้าเนาะนี่
ครับ
นี่มาเบิ่งแปลงหญ้าพี่น้อง ขายบ่ได้ ขายคือหลุบทันทีเลย ก็เลยต้องเลี้ยงต่อ ขนาดคนบ่เคยเลี้ยงเด้ ความตั้งใจว่าซื้องัวไว้หลังเกษียณนะครับนี่ นี่แปลงหญ้าแม่นบ่นี่
ครับ แปลงหญ้าครับ
คิดว่านาข้าวไหม
นาข้าวสองไฮ่พุ้น นี่สองไฮ่นี่ก็หญ้า
ครับ
ก็ปลูกตะไคร้ ปลูกบักพร้าวนี่ล่ะ ปลูกบักเขียบ
มักการเกษตรเติบตัวละ จักเป็ด จักห่าน จักไก่
หมูพร้อม หมู
หมูก็มีบ่
หมูป่าลูกผสมเด้
ใส่
เด้
เลี้ยงไว้เฮ็ดหยัง
ก็ผมว่าสิเลี้ยงไว้ถ้าขายนี่แหละ แต่มันขายบ่ได้ บ่มีคนซื้อ
เอ้า เขาขายง่ายคือหยังนี่ หมูป่า ครับ ลูกผสม
ออกลูกมานี่ติดอยู่ 18 ตัวนี่ มีแม่พันธุ์สอง พ่อพันธุ์หนึ่ง
โอ้ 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 มีพ่อพันธุ์นำ
ครับ นี่พ่อพันธุ์นี่ครับ
ใส่ ใส่ พาเบิ่งเบิ่ง
น่ะ นั่น 18 ตัวลูกมันน่ะ แม่พันธุ์สองแม่
นี่พ่อพันธุ์แม่นบ่
ครับ นี่พ่อพันธุ์นี่
พ่อพันธุ์นี่เฮาก็ซื้อมา
ซื้อมาครับ ซื้อมาแต่น้อย มาเลี้ยงแต่น้อย
โอ้
ทั้งพ่อพันธุ์
นี่ก็สิขายบ่
ว่าสิเลี้ยงไว้ถ้าขาย เลี้ยงไว้ แต่ว่ามันบ่มีตลาดรองรับ
เดี๋ยวนะ แน่ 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 โอ้ มันตัวละ 5-6 โลแล้วบ่นี่
ประมาณนั้นได้ผมว่า
ใส่อ้ายไล่ออกมาใหม่เบิ่งมาบ่
ไปลูก ไป ไป
เฉพาะลูกมันจักตัวนะครับอ้าย
ลูก 18 ครับ คอก ตอนนี้มันคอกที่สอง
อยากขายว่าซั่นเถาะ
อันคันมีคนซื้อก็ขายครับ เหมารถก็ได้
เหมา
ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
โอ้ เหมาเบิดนี่
ครับ ยกเลิก ว่าสิเลิกเลี้ยง
เลิกเลี้ยง
คันมีคนมาเหมาก็ขายเบิดนะ
เอาไล่มาใหม่ ไล่มาใหม่ ไล่ออกมา
ไป
บ่ยอมมาเลยนะ มันตื่นคน เป็นหมูป่าลูกผสมหน่อยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะยืนแอบๆ เธอแบบเธอตื่น
มันตื่นครับ มันตื่น ต้องเอาอาหารล่อเนาะ
โอ้ แม่นแม่น
เดี๋ยวผมเอาห้ำมาล่อเบิ่ง
เอามาเบิ่ง
มาลูกมา อุด อุด คันมีคนมาซื้อเหมาเลยก็สิขายเลยนะ ขายยกเลย
เฉพาะลูกมันจักโตนะอ้าย
18 ครับ
ลูก 18 แม่พันธุ์อีกสอง
แม่พันธุ์สอง
พ่อพันธุ์อีกโตหนึ่ง
ครับ
ราคาจังไดล่ะ
ก็คันมันเหมารวมเลยก็ลูกมันก็สิตัวประมาณ 600 นี่ล่ะ มันมีตัวใหญ่ตัวน้อยนะ
บ่ ลูกมันตัวละ 600
ครับ
แม่พันธุ์อีกเด้
แม่พันธุ์นี่ก็ประมาณ 2,000
ตัวละ
ตัวละ 2,000
ตัวละ 2,000 พ่อพันธุ์เด้
พ่อพันธุ์ก็ประมาณนี่ละ 3,000 4,000 นี่ละ
มาคุยเอาเนาะ
ครับ
นี่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้หมูป่าลูกผสมไปเลี้ยงนะครับนี่ 18 โตเด้อนี่ ประมาณ 2 เดือนได้อยู่บ่อ้าย
2 เดือนนะครับ
2 เดือนเนาะ อ้ายลาวว่าตัวละ 600
เฉลี่ยตัวละ 600
มาต่อรองเอาเด้อ แล้วก็
ต่อรอง จังต่อรองได้
แล้วก็ยังมีพ่อพันธุ์ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ แม่พันธุ์สองตัว แม่พันธุ์เพิ่นว่าตัวละ 2,000 ก็พอซื้อได้ละตัวละ 2,000
เพราะว่าซื้อไปผสมได้เลยนะ มันขึ้นแล้วผมบ่ผสม
โอ้
ผมย่านมันออกมาอีก ย่านมาติดหลายอีก
ครับ
นี่พร้อมผสมเลย
นี่พ่อพันธุ์ นี่ลูกมันเบิ่งเอา ยุบยับยุบยับนี่ กินซุมื้อบ่หัวอาหารนี่
ก็ให้กินฮำครับ
<laughs> กินฮำ ให้กินฮำ
ฮำต้มข้าวผสมให้กินแน่
นี่แม่พันธุ์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สองตัว อ้ายลาวว่าตัวละ 2,000 ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ
พร้อม จริงๆ พร้อมผสมเลย
พร้อมผสมเลย
ครับ
จริงๆ คันมีหม่องเลี้ยงเนาะ แล้วก็มีหม่องซื้อนะครับพี่น้องนี่ ซุมนี้นี่เลี้ยงคราวเดียวเด้ ได้ขายลูก
ก็นี่คันผสมปุ๊บนี่ก็ 4 เดือนออกเลยนี่ เพราะว่า
4 เดือนออก แม่นบ่
มันขึ้น เริ่มขึ้นแล้ว
4 เดือนออก เลี้ยงอีก 2 เดือน
ครับ คันผสมมื้อนี้ปุ๊บนี่นับไปโลด 4 เดือน
แล้วอีก พอลูกออกปุ๊บอีก 2 เดือนเฮาก็ขายลูกมันได้แม่นบ่นี่
เดือนครึ่งก็ขายแล้ว
เดือนครึ่งก็ขายแล้วแม่นบ่
ครับ
โอ้
เดือนครึ่งนี่เขาออกนมเลยธรรมดา
นี่อ้ายลาวเอาตัวละ 2,000 เด้อพี่น้องเด้อนี่ กะแม่พันธุ์ก็บ่ได้อ้วนปานใดเนาะ
มันลูกกินนมอยู่ ผมบ่ได้เอาออก
ลูกกินนมนำนี่ นี่ อ้ายลาวก็ให้กินฮำอยู่เด้นี่
พร้อมสิผสมแล้วนี่
ครับ อันนั้นพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ซื้อมาหลายปานใดนี่ตอนนั้น
ผมซื้อมาแต่น้อยๆ พุ้นเด้
ซื้อมาแต่น้อยๆ คือกันแม่นบ่
ตัวละ 800 ซ้ำนี่ล่ะ ผมซื้อมาแต่กี้มันแพง
ครับ นี่ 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 เบิ่งเอาเด้อ ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ กับตัวเมียก็เอาไปต่อสายได้คือกัน หาพ่อทางอื่นมาทับเอาแม่นบ่นี่ ตัวเมีย
ได้ ได้ ได้
น้อยๆ นี่เนาะ
ครับ เพราะว่าตัวแม่มันมีอยู่เจ็ดตัว ตัวผู้นี่ผมตอนหำเบิดแล้ว
โอ้ ตอนเบิดสุโตเลย
ตอนเบิดแล้วตัวผู้อะ
โอ้ เอาไปขุนอย่างเดียวว่าซั่นเถาะ
เอาตัวผู้นี่ไปขุนได้อย่างเดียว
โอ้ ครับ
ตัวแม่น่ะไปเฮ็ดแม่พันธุ์ได้ มีอยู่เจ็ดแม่
เอานี่ ตัวเมียเจ็ด ตัวเมียเจ็ดตัว
ครับ
ตัวผู้ 11 ตัว
ครับ
หมูน้อยนะครับ แล้วก็ แต่ว่างัวนี่บ่ทันได้ขายเนาะอ้ายเนาะ งัวนี่เลี้ยงไป
งัวนี่เลี้ยงไปซะก่อน
เผื่อ
มันขายบ่ได้ ราคา <laughs> มันไปบ่ได้
แต่ว่ามันก็บ่เป็นดังใจเฮาเลยเนาะอ้ายเนาะ
ครับ ครับ
ราคาตั้งใจว่าเกษียณออกมาสิมาเลี้ยงงัวขายพี่น้อง ก็นี่ล่ะพี่น้องนะครับ ความตั้งใจของอ้ายลาวเนาะนะครับ ตั้งใจว่าซื้องัวมาไว้นะครับ เลี้ยงรอช่วงเกษียณ เกษียณมาก็จะมาเลี้ยงงัวเป็นหมู่พอได้ขาย คันงัวเป็นราคา แต่ปรากฏว่ามันบ่เป็นคืออ้ายลาวคิดนะครับ งัวราคาตกนะครับ แล้วก็แบ่งงัวกันกลับมา ก็เลยได้มาเลี้ยงเอง แต่คนบ่เคยเลี้ยงงัว <laughs> บ่ทันมีตัวขายเนาะอ้ายเนาะ
ครับ ครับ บ่ทันได้ขายจักตัว
บ่ทันได้ขาย ขายแต่หมูป่า
ขายแต่หมูป่า
เอา เกิดมีพี่น้องเฮาอยากได้ติดต่อจั่งใดบ่ตอนนี้
ก็
โทรมา
โทรมาก็ได้ครับ
เบอร์โทรใดครับนี่
061
061
2071
2071
737
737
ครับ
โทรมาโลดพี่น้อง หรืออยากจะมาคุยเรื่องงัวกะอ้ายลาวก็พอมีเวลาอยู่ดอกมั้งช่วงนี้เนาะ
กับผมก็อยู่นี่เกือบทุกมื้อล่ะ
อยู่นี่เกือบซุมื้อนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะหมูป่าลูกผสม
ครับ ขายยกคอก หมูป่านี่ขายยกคอกก็ได้ สิมา
เอาเฉพาะลูกมันก็ได้
เอาแต่แม่พันธุ์ก็ได้
เอาแม่พันธุ์ก็ได้ เอาพ่อพันธุ์ก็ได้เนาะ
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆ อ้ายนะครับนี่
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ตั้งใจวาดหวังไว้ตั้งแต่ช่วงก่อนเกษียณเนาะ
ครับ สวัสดี
พอมามันบ่เป็นคือๆ กะจนได้มาเลี้ยงงัวเอง <laughs> นี่แหละชีวิตคนเฮามันบ่แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ คือตัวนี้ซื้อมาตั้งแต่ 7 เดือน 28,000 เลี้ยงมา 3 ปีเขาก็ให้ 28,000 คือเก่า
ครับ
อีกตัวหนึ่งอะลูก KF
68
68 ซื้อมา
14,000 เขาให้ 12,000 เลี้ยงเกือบปีแล้ว
เลี้ยงเกือบปี <laughs> นี่ล่ะ มันบ่แน่บ่นอนเรื่องของราคาสัตว์เลี้ยงหรือพืชผลทางการเกษตรนะครับ เบิ่งไว้เป็นบทเรียนนำพี่น้องนะครับ แล้วก็พ้อกันคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ